สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกอสังหากับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ครับทางรายการมีความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับซึ่งล่าสุดทางด้านศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ออกมาแถลงข่าวถึงภาพรวมการแข่งขันครับในตลาดอสังหาตลาดภาคอีสานครับพร้อมกับมีการวิเคราะห์ถึงการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้อีกด้วยครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมเสียงสัมภาษณ์ของผอ.ศูนย์ข้อมูลอสังหากันเลยครับ
รายใหญ่ต่างๆที่ไปทำโครงการอสังหาในต่างจังหวัดทั้งเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก เหล่านี้นะทั้ง แอล พี เอ็น ทั้ง เอส ซี ทั้งพฤกษาทั้ง ศุภาลัยคือวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนวันปิยะหนึ่งวันนะครับ ยี่สิบสอง ที่โรงแรมพูแมนรางน้ำ ที่เราไปใช้บริการกันบ่อยๆเพราะว่ามันมี Facility ด้านไวด้านด้าน Wi-Fi ทำให้น้องๆสะดวกในการส่งข่าวอันนี้คือ คือคือเป็นธีมของงานนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มา สัมมนาวันนี้เราก็คิดว่าจะพูดน่าจะพูดเป็นการนำร่องนะเป็นน้ำจิ้ม ก่อนที่จะไปพูดวันที่ยี่สิบสองแต่วันนี้แทนที่จะพูดทั้งประเทศก็ไม่พูดทั้งประเทศเอาพูดแค่โฟกัสแค่อีสานอย่างเดียวพอ ก็ อีสาน มีทั้งจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่มีทั้งจังหวัดที่แยกตัวออกมาจากจังหวัดใหญ่ อีกตั้ง ห้าหก จังหวัดนะเพราะในอดีตเนี่ยอีสานมีประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า จังหวัดตอนหลังก็มีแยกออกมาเช่นมุกดาหารบึงกาฬยโสธรหนองบัวลำพูอำนาจเจริญเหล่านี้เป็นต้น โดยรวมสรุปก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัด แล้วอีสาน ภาคอีสานก็จะมีพรมแดนติดต่อกับสองประเทศ ก็คือสปป.ลาว กับกัมพูชาในจังหวัดที่มีโครงการอยู่ที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากเนี่ยเราก็เราก็มีการจ้างบริษัทสำรวจเป็นประจำทุกปีก็คือโคราชกับ กับขอนแก่นนะอันนั้นอันนั้นผมก็จัดสัมมนาทุกปีโคราชขอนแก่นเนี่ยแต่จังหวัดอื่นๆเนี่ยไม่มีการจัดสัมมนาทุกปีก็เป็นการลงพื้นที่อย่างนี้แล้วเราก็จะเล่าให้ฟัง ผมก็จะไล่นะไล่ไล่ไปไล่ไป ตอนจริงมี มี press release แจกไปประมาณสิบ สิบกว่าหน้าเนี่ยนะแต่ว่าจะลองนั่งเล่าแล้วก็คุยกันไป นะครับโคราช เวลาดูตลาดที่อยู่อาศัยมันต้องดูแบ่งเป็นสองส่วนคือดูอำเภอเมืองกับอำเภอปากช่องเพราะตลาดไม่เหมือนกันเลยนะตลาดไม่เหมือนกันเลย เอาเอา คอนโดเนี่ย เห็นชัดเจนคอนโดที่อำเภอเมืองเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นของผู้ประกอบการ ท้องถิ่น เป็นหลักที่ทำมาแต่เดิมแล้วก็ราคาคอนโดในอำเภอเมืองเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างถูกราคาที่ขายชาวบ้านขายข้าราชการนะหรือขายคนที่ไปซื้อลงทุนซื้อเก็งกำไรซื้อหนีน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่ ขณะที่คอนโดที่อยู่ ปากช่องเขาใหญ่เนี่ยเป็นคอนโดราคาแพงงั้นกรตลาดแยกกันเลยนะครับคอนโดที่ปากช่องเขาใหญ่ก็จะมีการเปิดมากมายนะทั้งที่ผู้ประกอบการจากกรุงเทพทั้งที่เป็นใช้ชื่อใช้ชื่อเป็นบุคคลธรรมดาหรือใช้ชื่อเป็นนิติบุคคลนะครับ โดยอาศัยสุญญากาศจากเรื่องผังเมืองทำให้มีการเปิดโครงการคอนโดค่อนข้างมากในขณะนี้ที่ขอนแก่นก็จะเป็นที่อำเภอเมืองอำเภอเดียวในภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดอยู่ที่อำเภอเมืองอำเภอเดียวเลย นะครับไม่มีอำเภออื่นนะยกเว้นโคราชซึ่งมีนอกจากอำเภอเมืองแล้วก็มีอำเภอปากช่องแต่ถ้าเป็นจังหวัดเออเนี่ยอำเภอเมืองอำเภอเดียวเลยไม่ต้องดูที่อื่นนะครับ ไปดูที่อุดรธานีนิดหนึ่งนะอุดรธานีเนี่ย จริงๆนับพื้นที่เนี่ยอุดรมันเล็กกว่าอุบลนะ อุบล อุดรเล็กกว่าอุบลแต่อุดรเจริญเร็วกว่าอุบลเพราะว่าเหตุที่ว่ามันอยู่ใกล้ทั้งที่บอกเนี่ยมันอยู่ใกล้ ใกล้ลาว ขณะที่อุบลมันมาทาง มาทางด้านมาทางภาคใต้ของลาว อุบลราชธานีเนี่ยถ้าข้ามไปก็เป็นจำปาสักปากเซถูกไหมซึ่งเป็นด้านค่อนข้างชนบทขณะที่อุดรเนี่ยข้าม อุดรวิ่งไปหนองคายข้ามไปก็เป็นเวียงจันทร์ซึ่งมีความเจริญมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยในลาวเนี่ยมีนักลงทุนญี่ปุ่นเยอะมีนักลงทุนเกาหลีเยอะมีนักลงทุนจีนเยอะนักลงทุนเวียดนามเยอะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ ถูกต้องมันก็อยู่อาศัยอยู่ในเวียงจันทร์เอ่ยอยู่ในเวียงจันทร์เป็นส่วนใหญ่อะอยู่ในเวียงจันทร์เอ่ยอยู่ในสวรรณเขตเอ่ยอะไรเงี้ยถ้าส่วนที่อยู่เวียงจันทร์ก็จะเข้ามาทางอุดรเพราะว่าอยู่ได้แต่ไม่มีของกินไม่มีของใช้เพราะว่ามาตรฐานการครองชีพมาตรฐานชีวิตเนี่ยมันไม่มีห้างใหญ่ๆโตๆในเวียงจันทร์ยังไม่มี อนาคตจะมีแต่ตอนนี้ยังตอนนี้ที่ที่สร้างเสร็จแล้วยังไม่มีฉะนั้นเนี่ยเวลาจะจะจะใช้ชีวิตหรูหราดูหนังดูละครเข้าเดินห้องเดินห้างก็ต้องเข้ามาฝั่งไทยเดินนะครับ แต่พูดไปอย่างนี้แล้วเนี่ยกำลังจะมีนะเพราะว่าฝั่งเวียงจันทร์เนี่ยผมไม่ได้พูดไปถึงประเทศลาวแต่ว่าพูดว่าประเทศไทยแต่ในเมื่อถามก็จะก็จะบอกว่าฝั่งเวียงจันทร์เองเนี่ยผมข้ามไปดูเนี่ย เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย ก็มีโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่มากๆเนี่ยประมาณสามโครงการ เป็นของทุนจีนสองโครงการทุนเวียดนามหนึ่งโครงการ ไอ้ที่ว่าใหญ่มากๆนี่ก็หมายความว่าประมาณคล้ายๆ คล้ายๆอะไรอ่ะ คล้ายๆเนี่ยเซ็นทรัลพระรามเก้าตอนนี้คือมีทั้งห้างมีทั้งคอนโดมีทั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าสารคามเนี่ยมสารคามก็ดีมราชภัฏอะไรเงี้ยนักศึกษาเยอะมากแล้วที่ดินที่แพงๆที่สุดในสารคามเนี่ย คือที่ดินถนนรอบๆรอบๆมรอบๆมสารคามนะครับแล้วสารคามเนี่ย ตอนนี้ก็จะมี ซี พี Land บริษัท ซี พี Land เนี่ยทำเปิดโครงการ ซี พี Land เป็นหลายจังหวัดบ้านอีสาน ซี พี Land เนี่ยพูดไปแล้วเนี่ย ซี พี Land เป็นบริษัทอสังหาจากกรุงเทพ ที่มีจำนวนโครงการมากที่สุดในอีสาน โอเคนะโครงการเขาอาจจะไม่ใหญ่อาจจะทำทีละเจ็ดสิบเก้าหน่วยเจ็ดสิบแปดหน่วยสารคามเขาทำสามร้อยกว่าหน่วย นะฮะนี่พูดจากว่าอีสานนะเขายังไปนู่นด้วย ไปนครศรีไปสุราษฎร์ธานีด้วยภาคใต้แต่เพื่อวันนี้พูดอีสานโครงการบ้านจัดสรรจริงๆก็ยังมีก็ยังมีน้อยนะฮะมีน้อยมีโครงการชื่อคล้ายๆกรุงเทพเนี่ยโครงการอาริยาก็เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่จากกรุงเทพเป็นจากจังหวัดอื่นนะครับ มีโครงการทาวน์เฮาส์โครงการบ้านเฮาส์คุณภาพเฮาส์อย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่คุณภาพเฮาส์สังเกตได้ว่าต่างจังหวัดนี่นิยมตั้งชื่อคล้ายๆกรุงเทพ นะแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ นะ ซี พี Land ก็ทำ ของ ซี พี Land นี่แบรนด์เดียวก็คือกระพฤกษ์ บางทีก็กระพฤกษ์บางทีก็กระพฤกษ์ซิตี้พลัสอะไรเป็นต้นก็อาจจะมีคำว่าซิตี้พลัสอะไรเข้ามาด้วยโอเคนะกาฬสินธุ์กลับมากาฬสินธุ์ใหม่กาฬสินธุ์ก็ก็คือถามว่ามีคอนโดไหมเคยมีคนเปิดขายแต่ไม่มีใครจองขายไม่ได้ก็เลยตอนเป็นปัจจุบันก็ยังไม่มี นะกาฬสินธุ์ไม่มีคอนโดนะคือมีคนพยายามจะทำแต่ไม่มี นะครับ ยอดจองไม่พอ ไม่มีอาคารชุดนะสุรินทร์ กำลังมีการสร้างห้างโรบินสันอยู่นะก็คือถ้าเป็นโรบินสันคือเล็กกว่าเล็กกว่าเล็กกว่าเซ็นทรัลนะก็คือกำลังซื้อกำลังซื้อในของคนในจังหวัดไม่เพียงไม่ไม่มากพอที่จะซื้อเซ็นทรัลได้ก็เปิดโรบินสัน มันพิสูจน์มาแล้วทุกที่ที่มีเซ็นทรัลไปเปิดเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือที่ดินแพงเพราะเซ็นทรัลไปไปเปิดเนี่ยมันต้องกว้านซื้อที่ดิน แปลงย่อยๆมารวมกันพอกว้านซื้อความหมายก็คือว่า ขายเท่าไหร่ก็ซื้อเพื่อให้ได้แปลงใหญ่ก็ทำให้ราคารอบข้างนี่แพงขึ้นนั้นพอเซ็นทรัลเปิดนี่นะก่อนเปิดก็ราคาก็แพงขึ้นหลังเปิดราคาก็แพงขึ้น นั้นเนี่ย ก็จะเกิดโครงการประเภทคอนโดถ้าต่างจังหวัดก็คือคอนโดเตี้ยๆสักหกเจ็ดชั้นนะ หรือบ้านที่มีราคาแพงกว่าย่านอื่นของจังหวัดนั้นมันก็เกิดขึ้น ร้อยเอ็ดก็ยังนิยมพวกอาคารพาณิชย์เป็นหลักนะตึกแถวเออตึกแถวในจังหวัดเหล่านี้เนี่ยก็ถ้าอยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยก็แพงนะ ตึกแถวราคาสี่ห้าล้านเนี่ยก็มีเยอะนะจังหวัดเหล่านี้เนี่ย นะเพราะว่าบางทีเนื่องจากว่า คนคือ ซื้อและทำการค้าด้วยเพราะว่าไม่ได้มีอาชีพอย่างอื่นนะครับตลาด ที่อยู่อาศัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมีความเติบโตในภาค คอนโดมิเนียมเป็นอย่างมาก กล่าวคือว่า ถ้าย้อนหลังไปปีห้าสามเนี่ย กรุงเทพปริมณฑลมีคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน หน่วย ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในขณะนั้นแล้วในตั้งแต่ก่อนวิกฤตมาด้วยซ้ำเนี่ยปีห้าสามถือว่า หกหมื่นสี่พัน หน่วยเนี่ยสูง พอมาปีห้าสี่ คอนโดมิเนียมก็ลดลงเหลือประมาณ สี่หมื่นสองพัน เพราะเป็นปีน้ำท่วม ปีห้าห้าก็กลับฟื้นขึ้นมาเปิดประมาณ หกหมื่นสามพัน หน่วย แล้วพอปีห้าหกปีนี้เนี่ย ผ่านไปเพียงเก้าเดือนก็ออกไปแล้ว หกหมื่น หน่วย ก็เลยคาดว่าทั้งปีสิบสองเดือนในปีห้าหกเนี่ย น่าจะมีคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่เฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน หน่วย นะครับ ในส่วนบ้านจัดสรรเนี่ย แต่ละปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ก็มีบ้านจัดสรรเปิดขายไปประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นสองพัน หน่วย ในปีห้าหกผ่านไปเก้าเดือนเนี่ยก็เปิดไปแล้วประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ก็คาดว่าทั้งปี บ้านจัดสรรก็คงเปิดขายไม่เกิน สี่หมื่น หน่วยก็อยู่ในกรอบเท่าเดิม ทั้งสี่ปีคือจัดสรรประมาณ สี่หมื่น หน่วยแต่คอนโดเนี่ย เปิดมากเป็นประวัติการณ์ในปีห้าหก ก็ คิดว่าจำนวนหน่วยที่เปิดเนี่ยอาจจะมากไปนิดนึง คอนโดที่เปิดใหม่ไม่ใช่มีเฉพาะที่กรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นในต่างจังหวัด ก็มีเปิดใหม่ เพิ่มขึ้นในหลายจังหวัด ยกตัวอย่างจังหวัดที่มีจำนวนหน่วยคอนโดมิเนียมเปิดใหม่มากๆ ก็เช่นนครราชสีมาทั้งอำเภอเมืองและอำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับ ทั้งที่อำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอเมืองอุดรธานีเป็นต้น หรือว่าที่ภูเก็ต นะครับ นอกจากนี้ก็มีที่หาดใหญ่ สำหรับในจังหวัดภาคอีสานเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ ที่ ได้รับอานิสงส์มากจาก เศรษฐกิจนั้นที่ผ่านมามีความเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งการที่ประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวเนี่ย มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมอย่างรวดเร็วก็ทำให้ตลาด ที่อยู่อาศัยในภาคอีสานเนี่ยมีความเติบโต สูงขึ้นแล้วก็ราคาที่ดินในภาคอีสานเนี่ย ก็เพิ่มขึ้น มาก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีที่แล้วเนี่ย ราคาที่ดินโดยเฉลี่ย ทุกจังหวัดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัว ในปี ห้าหก คือปีนี้ <coughs> ราคาที่ดินก็ยังปรับเพิ่มขึ้นสูงอยู่ แต่ว่าอัตราส่วนอาจจะไม่มากเท่าปีที่แล้ว เนื่องจากว่ามีการซื้อขายไปมากแล้ว แล้วกำลังซื้อเริ่มชะลอตัวลงในต่างจังหวัดนะครับ ปัญหาที่ประสบกันอยู่ขณะนี้ทั้งจังหวัด กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ในต่างจังหวัดก็คือว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงาน เฉพาะอย่างยิ่งแรงงานเนี่ย <coughs> จะมีอยู่สองส่วน คือแรงงานต่างด้าวกับแรงงานท้องแรงงานไทย แรงงานไทยเนี่ยตอนนี้ทั่วประเทศปรับเป็นสามร้อยบาทค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาท ก็แรงงาน <coughs> ส่วนหนึ่งก็จะกลับไปอยู่จังหวัดจังหวัดเดิมของตัวเองเพราะว่าค่าครองชีพถูกกว่านะรายได้เท่ากันสามร้อยบาทเท่ากันแต่ค่าครองชีพต่างจังหวัดถูกกว่าก็กลับไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็แต่ว่ากลับไปนี้ก็ไม่ได้ไปทำการก่อสร้าง ก็อาจจะไปทำเกษตรกรรมเกษตรกรรมนำทำสวนยางปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังเป็นต้นปลูกอ้อยนะครับ ทีนี้แรงงานต่างด้าวเนี่ย ส่วนหนึ่งก็กลับประเทศตัวเอง เช่นพม่าหรือลาวหรือเขมรเพราะว่าในประเทศเหล่านี้เนี่ยก็มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจเหมือนกันเพื่อต้อนรับเพื่อรองรับ เอ อี ซี นั้นแรงงานช่วงนี้ขาดแคลน พอแรงงานขาดแคลนเนี่ยทำให้โครงการ หลายๆโครงการที่เป็นโครงการที่อยู่อาศัยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการคอนโดมิเนียมเนี่ย มีปัญหาว่าสร้างเสร็จช้าลง พอสร้างเสร็จช้าลง โครงการที่เปิดขายใหม่ๆเนี่ย ก็เริ่มมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าบางบริษัทที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยก็เริ่มประกาศแล้วว่าในปีห้าเจ็ดปีหน้าเนี่ย จะเริ่มลดทอนโครงการคอนโดมิเนียมลงเปิดโครงการน้อยลงเนื่องจากว่าโครงการเดิมก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ จะเป็นวัฏจักรก็คือว่าปีนี้เปิดเยอะปีหน้าก็คงจะเปิดน้อยเพราะว่าแรงงานขาดแคลน คราวนี้ในส่วนของ ประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ย ก็จะมีการพัฒนาทางด้านอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นเช่นทาง พม่าก็จะมีการ เปิดกว้างนะครับมีการแก้ไขกฎหมายการลงทุนหรือ investment law ทำให้ก็จะมีต่างชาติไปลงทุนทั้งใน เมืองหลวงเดิมคือคือย่างกุ้งนะแล้วก็ในเมืองอื่นที่มีการพัฒนาทางด้านเชิงพาณิชย์เช่นทวายซึ่งเป็นโครงการในอนาคต แล้วก็ในฝั่งลาวก็จะมีที่แขวงสะหวันนะเขตซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นหัวใจทางเศรษฐกิจของลาว มีนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นนักลงทุนทั้งญี่ปุ่นเกาหลีนักลงทุนยุโรป ออสเตรเลียไปลงทุนในลาว ในประเทศทางอินโดจีนเนี่ย ซี เอ็ม แอล วี C ก็คือ Cambodia M คือเมียนมา L คือลาว V คือเวียดนามเนี่ยนะนักลงทุนเหล่านี้เวลามาลงทุนในลาว